ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอิญก็จะพามาทัวร์บริษัทของคุณพ่อนะคะ วันนี้ก็ จะพามาชมบรรยากาศ สวยๆของบริษัท NAC Drone นะคะทุกคน ถ้าใครอยากดูอย่าลืมกดไลค์แล้วไปดูกันเลยค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือห้องประชุมนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆหน้าห้องประชุมนะคะ ไปดูกันเลย เข้ามาภายในห้องประชุมนะคะ ก็จะมี นี่ก็จะมีเกียรติบัตรมากมายนะคะ ของคุณพ่อ อันนี้คือคุณพ่อไป ดูงานที่ประเทศจีนที่เมืองกวางโจวนะคะ ทุกคนก็แบบ สุดยอดไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศ ในห้องประชุมนะคะทุกคน ในห้องประชุมก็จะมีแลนด์มาร์กนะคะ คือแผนที่ประเทศไทยนั่นเองที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือกลุ่มตัวแทนของบริษัทเราทั้งหมดนะคะทุกคน ก็มีเกือบทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดใครสนใจโดรนการเกษตรก็สามารถติดตามเพจ NAC Drone ได้นะคะ หรือ ทาง YouTube ทางเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เรายินดีบริการลูกค้าเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูโดรนที่ประกอบเสร็จแล้วนะคะว่าพวกเขาทำอะไรกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยอะทุกคนก็แบบ โอเค เดี๋ยวเอิญจะพาทัวร์บริษัทนะคะ ถึงแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้กำลังทำอะไรคะ
ทำให้ที่วางแปลง
นี่คือแผนกเช็คนะคะ เมื่อเราประกอบโดรนเสร็จเราก็จะมาเช็คเครื่องที่นี่ว่าเครื่องเครื่องพร้อมบินไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนเข้าไปในออฟฟิศดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ไปดูกันเลย
นี่ก็คือออฟฟิศนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูลูกค้าบินโดรนนะคะทุกคน ก็อยู่ข้างหลังนู้นไปกันเลย
นี้เราก็กำลังเดินไปที่นานะคะ ที่สถานที่จริงที่ให้ลูกค้าฝึกบินโดรนก็ โอเคทางมันก็จะลำบากนิดนึงนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นปะ ก็ข้างหน้าก็จะมี อาจารย์สอนบินนะคะทุกคน
อุ้ยโทษ ตายแล้วใบเป็น
อันนี้เครื่องสำรองใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอามาทำอะไรคะ
คือพอดีลูกค้าส่งคืนมาก็เลยจะเช็คว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
ข้อดีของบริษัทเราคือตกซ่อมฟรีทุกกรณี
นะครับ เช็คความเรียบร้อย
แล้วก็ยังมีเครื่องสำรองให้ลูกค้าไปใช้อีกด้วยนะคะ
โดรนสำรองสี่ที่ส่งกลับมามอเตอร์หนึ่งไม่ทำงานนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ คือมอเตอร์หนึ่งไม่ทำงาน
มีรอย
อันนี้เราก็จะให้ลูกค้าฝึกบินจริงๆแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าการบินของลูกค้าเป็นยังไงเนาะ ไปดูกันเลยทุกคน เอาละค่ะ พร้อมที่จะบินแล้วนะคะ สู้ไหมคะลูกค้า โอเค ไปลุยกันเลยค่ะ
ลงแล้วอ่ะที่เดิมมันนะครับ พี่ต้องกำหนดจุดลงเพราะเดี๋ยวงั้นพี่ลงคันนาไม่ได้นะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ทุ่งนานะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปถามลูกค้ากันว่า บินโดรนวันแรกเนี่ยเป็นยังไงคะ ความรู้สึกเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ลูกค้าได้บินโดรนแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับวันแรกครับ
โอเคค่ะ สู้ๆนะคะลูกค้า
Play with you, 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 play with you.